อันนี้โรงเรือนไฟดับ นะครับ พัดลมก็ จะหยุดทำงาน แต่หลังจากไฟกลับมาติดนะครับ ประมาณสิบวินาทีนะครับเครื่องก็จะทำงานต่อ ครับอันนี้คือระบบ ที่ใช้ตู้ control นะครับในการควบคุมการทำงานของ พัดลม นะครับเพื่อป้องกันปัญหาไฟตกไฟดับ นะครับถ้าถ้าดับไม่นาน ก็จะทำงานได้เอง นะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ในช่วงสามสิบนาทีนี่ยัง หมูยังอยู่สบายมากนะครับ ส่วนกล้องนะครับกล้องวงจรปิด หลังจากไฟดับมันก็จะกลับมาทำงาน นะครับโดยการเซตระบบนะครับในนี้มีกล้องอยู่ สามตัว โดยใช้ สองแอปนะครับในการ balance เผื่อ แอปใดแอปหนึ่งมีปัญหา นะครับเราก็จะได้ แก้ไขปัญหา ได้ทันหรือเห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็น โรงเรือน คลอดแล้วก็อนุบาลนะครับเราใช้พัดลมตัวเดียว ในการสร้างลมเป็น อุโมงค์ลมโดยแท้นะครับตอนนี้ไม่มีฝ้า นะครับใช้หลังคาเป็นส่วนหนึ่งของ อุโมงค์ลม นะครับ ก็ จะมีมุกอนุบาล นะครับ ที่ ส่งต่อมาจาก ข้อคลอด นะครับข้อคลอดจะอยู่ ด้าน หน้านะครับ หมูอนุบาลก็จะ มาอยู่ในส่วนที่ หน้าพัดลม นะครับอาจจะวางรูปแบบ ไม่ถูกหลักการนักนะครับในเรื่องของการไหล ของอากาศที่จะมาหาหมูแต่ละวัยนะครับแต่เท่าที่ใช้งานมา เกือบหนึ่งปีนะครับก็ไม่พบว่ามีปัญหาเรื่อง สุขภาพที่น่าจะ น่าจะเป็นข้อสังเกตในการวางจุด ในการคลอด และก็อนุบาล นะครับตัวนี้เป็นอุโมงค์ลมโดยแท้นะครับ ก็คือเราจะเชื่อมต่อจาก ข้อคลอด ข้ออุ้มท้องนะครับ โดยใช้พัดลมตัวเดียวนะครับดึง ตลอดความยาวของ โรงเรือนนะครับโดยการประเมิน แรงลมนะครับจาก เชือกฟางเช่นกัน นะครับในนี้เราจะมีเชือกอยู่หลายจุด นะครับเพื่อให้กล้องแต่ละตัว นะครับสามารถ ดูพัดลม นะครับตัวไหนที่ไม่ได้ดูพัดลมก็จะดูเชือกฟาง นะครับมีการปลิวสวัย นะครับตัวนี้ก็จะเป็น กล้องอีกตัวหนึ่ง นะครับที่ทำหน้าที่ นะครับ ส่วน ประโยชน์ที่ ได้สำหรับคอกคลอดนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ แล้วก็ ระบายความร้อนระบายแก๊สออกไปจากโรงเรือน นะครับทำให้หมู แม่เลี้ยงลูกนะครับ ก็นอนให้นมลูกได้เต็มที่นะครับไม่ร้อนไม่หอบ กินอาหารได้เยอะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะครับก็นี้เป็นแม่พันธุ์แท้ นะครับแล้วก็สองสาย ก็เลี้ยงลูก เยอะนะครับต้องกินอาหารให้เพียงพอถ้า โรงเรือนเรามีอากาศร้อน นะครับแม่หมูกินอาหารไม่ได้ลูกหมูก็จะ มีปัญหานะครับอย่าง พวกนี้เลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกเยอะนะครับลูกดกแม่ละสิบหกตัวนะครับสามคอกสิบหกตัวคอกนั้นสิบสี่ นะครับแม่ก็กินอาหารได้วันละเจ็ดแปด เก้ากิโล นะครับ ลูกก็ อาจจะไม่สม่ำเสมอนัก นะครับแต่ก็ สามารถมีนมให้ลูกกินนะครับอันนี้คือ สิ่งที่ได้นะครับส่วนหมูอนุบาล หมูอนุบาลก็จะกินอาหารได้ดี นะครับไม่ร้อนไม่หอบ กินตลอดเวลา นะครับในนี้จะไม่มีแก๊ส ในโรงเรือนเกิดขึ้น นะครับ การระบายอากาศดี ลูกหมู สุขภาพดี นะครับอันนี้คือสิ่งที่ คิดว่าเราได้จากการ เพิ่ม ระบบอุโมงค์ลมเข้ามาแทนการใช้พัดลมเป่าอากาศธรรมดา นะครับ ซึ่งพัดลมตัวเดียวนะครับทำหน้าที่ ระบายอากาศให้กับ คอกหมู ทั้งหมด นะครับ ถึงแม้เราจะจะต้อง ดูแลระบบให้ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า เราจะมีระบบ กล้องวงจรปิด นะครับ กล้องวงจรปิดในโรงเรือน ซึ่งเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ก็จะรายงาน ตลอดนะครับแจ้งเตือนตลอดเมื่อมี สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในโรงเรือน นะครับ อันนี้คือ คิดว่าเป็นประโยชน์ที่ได้จากการปรับปรุงโรงเรือน ให้เป็น อุโมงค์ลม นะครับ ก็คือกึ่งกึ่งระบบปิด นะครับ นอกจากจะแต่ก่อนเราเคยเจอปัญหาเรื่องแมลงวันในคอกอนุบาลนะครับ เนื่องจากขี้หมูอนุบาล มันจะมีกลิ่นมาก นะครับกลิ่นนะครับ ช่วงหลัง ก็ไม่เจอปัญหานั้นนะครับ หมูก็สุขภาพดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ได้ นะครับ ตลอดเกือบหนึ่งปีนะครับ ที่ใช้ระบบ อุโมงค์ลมในการเลี้ยงหมู ทุกช่วงอายุ แม่หมูใน คอกคลอดนะครับ ที่เป็นระบบอุโมงค์ลม นะครับ จะนอนให้ลูกกินนม ได้เต็มที่นะครับ แม้จะมีลูกเยอะนะครับ อุณหภูมิก็ไม่เป็นปัญหาต่อการกิน นะครับ สามารถกินได้ ไม่ร้อนไม่หอบ นะครับ ก็ทำให้ สามารถผลิตนม ให้ลูกที่มีจำนวนเยอะได้เต็มที่นะครับ สังเกตลูกหมูที่ ได้กินนมแม่เต็มที่นะครับ ก็จะ มีความ สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ แม่ต้องการอากาศเย็น โดยเฉพาะแม่เลี้ยงลูกนะครับ หลังจากที่เราปรับปรุง โรงเรือนให้เป็นระบบ อุโมงค์ลมนะครับ ก็สามารถ จัดการเรื่องสุขภาพของ แม่พันธุ์ ได้ดีขึ้นนะครับ ภาวะนมแห้งนมน้อย น้ำหนักยานมต่ำอะไรพวกนี้ก็ แก้ง่าย นะครับ ก็เป็นระบบที่ อาจจะเหมาะสม กับ พวกเราผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนะครับ